สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่องของสมดุลและโมเมนต์นะครับ episode ที่ สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมาเฉลยโจทย์ข้อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ครับ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ จากภาพอยากทราบว่ามวล M มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ และระบบนี้ได้เปรียบเชิงกลเท่าใดนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าแรงเนี่ยครับ ตรงนี้ลงมา ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นเชือกเส้นเดียวกัน เส้นนี้ก็ ยี่สิบ ด้วยครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ก็เป็นเส้นเดียวกัน อันนี้ก็ ยี่สิบ ด้วยครับ เพราะฉะนั้นแต่เส้นนี้คนละเส้นแล้วนะครับ ตัวนี้ดึง ยี่สิบ ตัวนี้ดึง ยี่สิบ เส้นนี้เป็น สี่สิบ ครับ เส้นนี้กับเส้นนี้เป็นเส้นเดียวกัน ตรงนี้ สี่สิบ ครับ เส้นนี้ขึ้นดึงขึ้น สี่สิบ เส้นนี้เป็นกลายเป็น แปดสิบ ครับ แต่เส้นนี้กับเส้นนี้เป็นเส้นเดียวกันตรงนี้ แปดสิบ ครับ นั่นแปลว่าถ้าผมหาซิกมา F เท่ากับศูนย์เลยนะครับ ก็แปลว่า เอ็ม จี มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฉะนั้น M เฉยๆ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ หารด้วย G คือ สิบ หารออกมาแล้วได้ สิบหก นะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัม พอเขาหามวล แต่ถ้าหาการได้เปรียบเชิงกล มันเท่ากับแรงที่ได้ออกมา ส่วนแรงที่ใส่เข้าไปถูกไหมครับ แรงที่ได้ออกมาคือ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตัน หารด้วยแรงที่ใส่เข้าไปคือ ยี่สิบ นิวตัน เพราะฉะนั้นการได้เปรียบเชิงกลจึงมีค่าเท่ากับ แปด ข้อ สิบสอง ครับ จากภาพอยากทราบว่ามวล W มีค่าเท่ากับเท่าใด และในระบบนี้ได้เปรียบเชิงกลเท่าใด ค่อยๆดูทีละเส้นนะครับ เชือกเส้นนี้คือ สิบ นิวตัน เส้นนี้เส้นเดียวกันครับ เส้นนี้ก็ สิบ นิวตัน ดูดีๆนะครับ เส้นนี้วนขึ้นมาก็เป็นเส้นเดียวกันอีกก็ สิบ นิวตันครับ ลงมาตรงนี้ก็เป็นเส้นเดียวกันคือ สิบ นิวตัน แล้ววนขึ้นมาตรงนี้ก็ สิบ นิวตันครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีเชือกที่ดึงลอกตับล่างนะครับเรียกตับล่างนะครับ อยู่ด้วยกัน สี่ เส้น คือเส้น หนึ่ง เส้น สอง เส้น สาม และเส้น สี่ นะครับ ก็เลยอ้างว่าจากซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แรง สี่ เอฟ จะมีขนาดเท่ากับ เอ็ม จี คราวนี้ สี่ เอฟ F ที่เราได้มาข้อนี้คือ สิบ นิวตัน ก็แปลว่า เอ็ม จี จะมีขนาดเท่ากับ สี่สิบ หน่วยเป็นนิวตันครับ ถามการได้เปรียบเชิงกล การได้เปรียบเชิงกลคือแรงที่ได้ออกมาส่วนแรงที่ใส่เข้าไป แรงที่ได้ออกมาคือ สี่ ลอง สี่สิบ นะครับ หารด้วยแรงที่ใส่เข้าไป แรงที่ใส่เข้าไปคือ สิบ ครับ นั้นการได้เปรียบเชิงกลจะมีค่าเท่ากับ สี่ ครับ ข้อ สิบสาม ครับ ค่อยๆไล่กันทีละตัวนะครับ ตรงนี้คือ ยี่สิบ นิวตัน เชือกเส้นนี้กับเชือกเส้นนี้เป็นเส้นเดียวกันครับ นี่ ยี่สิบ นิวตันด้วย เส้นนี้ดึงลงยี่สิบเส้นนี้ดึงลงยี่สิบถ้ามองที่รอกตัวนี้นะครับตัวนี้ดึงขึ้นเท่ากับสี่สิบครับ เชือกเส้นนี้ดึงลงมาก็เท่ากับสี่สิบครับ ถ้าเส้นนี้สี่สิบเส้นนี้สี่สิบมองที่รอกตัวนี้นะครับเชือกเส้นนี้จะมีค่าเท่ากับแปดสิบ แต่เชือกเส้นนี้เป็นเชือกเส้นเดียวกับตัวนี้ครับนั่นแปลว่าตัวนี้ก็คือแปดสิบนิวตันด้วย เพราะฉะนั้นจากซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับ แรงดึงขึ้นทั้งหมดคือยี่สิบ บวกสี่สิบ บวกกับแปดสิบ เท่ากับ W เพราะฉะนั้น W จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย สี่สิบนิวตัน ถามว่าแล้วการได้เปรียบเชิงกลล่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็เอาแรงที่ได้ออกมาหารด้วยแรงที่ใส่เข้าไปนะครับแรงที่ได้ออกมาคือหนึ่งร้อยสี่สิบหารด้วยแรงที่ใส่เข้าไปคือยี่สิบครับข้อนี้การได้เปรียบเชิงกลมีค่าเท่ากับเจ็ดครับ
ข้อ สิบสี่ จากภาพถ้าชายคนหนึ่งอยู่และลิฟต์มีน้ำหนักรวมกันเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นิวตัน ชายคนนี้ออกแรงเท่าใดและระบบนี้ได้เปรียบเชิงกลเท่าใดนะครับ
ดูนะครับ เชือกที่ดึงระบบนะครับมีด้วยกันอยู่หนึ่งเส้น นะครับอ้อมมานี้เป็นเชือกเส้นเดียวกัน อ้อมมานี้เป็นเชือกเส้นเดียวกัน สมมติว่าตรงนี้เป็น T นะครับ เส้นนี้อ้อมมาตรงนี้ตรงนี้ก็ยังเป็น T ครับและตรงนี้ก็ยังเป็น T แต่ถ้าสนใจรอกตัวนี้ครับมันโดนดึงขึ้นด้วย สอง T ครับตัวนี้จึงเป็น สอง T ครับ นั่นพูดง่ายๆคือระบบทั้งระบบเนี่ยครับ โดนแรงดึงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับคือ สาม T ทีนี้จากซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับแรง สาม T ก็จะไปเท่ากับน้ำหนักทั้งระบบคือ เอ็ม จี ครับแต่ข้อนี้ก็ให้ เอ็ม จี มาแล้วคือ หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ สาม T เพราะฉะนั้น T จะมีค่าแค่ ห้าร้อย หน่วยเป็นนิวตันครับ ถามการได้เปรียบเชิงกลแบบ Shear Advantage ก็คือ แรงที่ได้ออกมาส่วนแรงที่ใส่เข้าไปนะครับแรงที่ได้ออกมาคือยกของได้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับแต่ใส่เข้าไปแค่ห้าร้อยนั้นการได้เปรียบเชิงกลจึงมีค่าเท่ากับสาม
ข้อ สิบห้า ครับ จากภาพโมเมนต์ M มีขนาดเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม จะต้องออกแรง F อย่างน้อยสุดเท่าใด ระบบจึงอยู่ในสมดุล
ย้ำมาเลยนะว่าสมดุลนะครับดูผมไล่ทีละตัวนะครับตัวนี้เป็น F ครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น F เชือกเส้นเดียวกันนี่เป็น F ครับถ้าตัวนี้ขึ้น F ตัวนี้ขึ้น F เชือกเส้นนี้ครับเป็น สอง F ถ้าเชือกเส้นนี้ สอง F เส้นนี้ก็ สอง F ครับ เส้นนี้ก็กลายเป็น สี่ F สี่ เอฟ อันนี้เส้นเดียวกันครับนี่เป็น สี่ เอฟ ขึ้นไปตรงนี้นี่เป็นเส้นเดียวกันครับ นี่ก็ยังเป็น สี่ เอฟ อยู่นะครับ นี่ก็ สี่ เอฟ นะครับ แต่พออ้อมมาอย่างนี้ครับนี่ สี่ เอฟ อีกครับ ตรงนี้ดึงตรงนี้ไม่ใช่ สี่ เอฟ แล้วครับเพราะมันถ้าถ้ามองที่รอกตัวนี้นะครับมันดึงขึ้น สี่ เอฟ มันดึงขึ้น สี่ เอฟ อันนี้ดึงลงเท่ากับ แปด เอฟ ครับ ถ้าเส้นนี้ แปด เอฟ เส้นนี้ แปด เอฟ ด้วยครับ ถ้ามองที่รอกตัวนี้นะครับขึ้นดึงขึ้น แปด เอฟ ดึงขึ้น แปด เอฟ แรงในแรงที่อยู่ในนี้ครับจึงมีค่าเท่ากับ สิบหก เอฟ ตรงนี้ สิบหก เอฟ ตรงนี้ก็ สิบหก เอฟ ด้วยครับเพราะว่าเป็นเชือกเส้นเดียวกัน นั่นแปลว่าข้อนี้นะครับจากซิกมา F เท่ากับศูนย์ ก็แปลว่า สิบหก เอฟ ครับเท่ากับ เอ็ม จี สิบหก นะครับ
แต่ว่าข้อนี้ก็ให้ เอ็ม จี มาแล้วครับคือสองร้อยสี่สิบกิโลกรัม
ต้องเอาไปคูณ จี สิบ นะครับเพื่อจะกลายเป็นนิวตัน เท่ากับ สิบหก เอฟ เพราะฉะนั้น F เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า หน่วยเป็นนิวตันครับถามการได้เปรียบเชิงกล คือแรงที่ได้ออกมาส่วนแรงที่ใส่เข้าไปนะครับแรงที่ได้ออกมาคือยกของได้ทั้งหมดเท่ากับ สองพันสี่ร้อย นิวตันครับ แต่ว่า เราใส่แรงเข้าไปเพียง เจ็ดสิบห้า นิวตันเพราะฉะนั้นการได้เปรียบเชิงกลมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง ครับ
ข้อสิบหกนะครับจากภาพระบบได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ก็ถามการได้เปรียบเชิงกลเลยนะครับ ดูนะครับผมอ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์เหมือนเดิม
ตรงนี้เป็น F ครับ เส้นนี้ก็ F อ้อมมาเส้นนี้เส้นเดียวกันก็ยังเป็น F ครับ อ้อมมาเป็นเส้นเดียวกันอันนี้ก็ยัง F ครับงั้นระบบนะครับจะถูกดึงด้วยแรง F อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามเส้นคือเส้นนี้หนึ่งเส้นนี้สองเส้นนี้สาม จากซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับแรง สาม เอฟ ครับมันจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าการได้เปรียบเชิงกลเป็นยังไง การได้เปรียบเชิงกลมันคือ แรง แรงที่ได้ออกมาส่วนแรงที่ใส่เข้าไปถูกไหมครับ แรงที่ใส่เข้าไปเนี่ยผมใส่เข้าไปเท่ากับ F ครับแต่ออกมาเนี่ยมันคือ เอ็ม จี แต่เรารู้แล้วนี่ครับว่า เอ็ม จี ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ สาม เอฟ เพราะฉะนั้น F ตัด F การได้เปรียบเชิงกลข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับสามครับ
สิบเจ็ดครับจากรูปอยากทราบว่าระบบรอกชุดนี้สามารถออกแรงยก W ได้กี่นิวตันนะครับ
ตรงนี้สองร้อยนิวตันครับเส้นนี้เป็นเชือกเส้นเดียวกันตรงนี้ก็สองร้อยครับ ถ้าสนใจลอกตัวนี้นะครับดึงตรงนี้ลงสองร้อยตรงนี้สองร้อยตรงนี้สี่ร้อยครับ ตรงนี้เชือกเส้นเดียวกันตรงนี้ก็สี่ร้อยครับ นั่นแปลว่ามีเชือกสี่ร้อยดึงหนึ่งเส้นกับสองร้อยดึงหนึ่งเส้นครับตรงนี้น้ำหนักลงมา W นะครับ ผมอ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์ก็แปลว่า W มีขนาดเท่ากับหกร้อยหน่วยเป็นนิวตัน
เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้ W ที่ได้ที่ถามมาในโจทย์ก็คือถามว่า W มีค่ากี่นิวตันกี่นิวตันก็ตอบว่าหกร้อยนิวตันเลยนะครับ ข้อ สิบแปด ครับ กล่อง B มีมวลร้อยกิโลกรัมวางอยู่บนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ถูกดึงด้วยรอกระบบดังรูป ถ้าระบบอยู่ในสมดุลถามว่ากล่องมวล A จะมีค่าเท่ากับเท่าใด
ดูนะครับที่ก้อนนี้มีแรงเสียดทานเกิดขึ้น แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ ถ้าจำได้แรงเสียดทานเท่ากับมิวคูณกับ n ซึ่งในที่นี้ n มันก็คือ mg มิวข้อนี้
โจทย์ให้มามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง
mg m คือหนึ่งร้อย g คือสิบเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่ได้ออกมาข้อนี้มีค่าเท่ากับสองร้อยหน่วยเป็นนิวตันครับ เรามานั่งทดเชือกกันครับเส้นนี้เส้นนี้เป็นเส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเส้นนี้ตึงเท่ากับสองร้อยครับ เส้นนี้สองร้อยเส้นนี้สองร้อยด้วยเพราะเป็นเชือกเส้นเดียวกันครับ แต่ถ้ามองรอบนี้เป็นระบบนะครับ เชือกเส้นนี้ครับจะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยเพราะมันโดนดึงด้วยสองร้อยกับสองร้อยเชือกเส้นนี้เส้นร้อยสี่ร้อยเชือกเส้นนี้ก็สี่ร้อยครับเพราะเป็นเชือกเส้นเดียวกันนั่นแปลว่าตัวนี้ถูกดึงด้วย แปดร้อยครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอยากทราบว่ามวล A มีค่าเป็นเท่าไหร่แล้วอ้างซิกมา F
เท่ากับศูนย์ นะครับแรงดึงขึ้น นะครับ ก็ แรงดึงขึ้นก็คือแรงเท่ากับแปดร้อย เท่ากับ น้ำหนัก นั่นแปลว่า M ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบหน่วยเป็นกิโลกรัมครับ
ข้อ สิบเก้า ครับเขาบอกว่าจากภาพแรงปฏิกิริยาจากพื้นที่กระทำกับมวลก้อน ห้า กิโลกรัมมีค่าเป็นเท่าไหร่
ผมขอค่อยๆไล่อย่างนี้นะครับ ก้อนนี้เนี่ยสองกิโลกรัมแรงดึงลงคือยี่สิบนิวตัน เชือกเส้นนี้ตึงยี่สิบเส้นนี้ก็ตึงยี่สิบนิวตันครับ ถ้าสนใจระบบก้อนที่ก้อนสามเนี่ยนะครับ แรงตึงเชือกขึ้นไปคือ T เท่ากับยี่สิบครับ นี้ถ้าเรามามองที่ก้อน ห้าเนี่ยนะครับ ก้อนห้าเนี่ยมีแรงอะไรกระทำบ้าง สังเกตดีๆครับแน่นอนมี normal force หนึ่งอัน นะครับแล้วก็มีแรงสามสิบ นิวตันจากก้อน สามสิบนิวตันจากก้อนสามกิโลกรัม แล้วก็มีแรงห้าสิบนิวตัน จากมวลห้า ห้ากิโลกรัม นะครับแล้วก็มีแรง T ขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง สรุปนะครับมันจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ตัวมี N มี T มีสามสิบกับห้าสิบ แต่ T เนี่ยเมื่อเราทราบแล้วว่าเท่ากับยี่สิบ นั่นแปลว่าจากซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับ N บวกยี่สิบเท่ากับสามสิบบวกกับห้าสิบ งั้น N ตรงนี้มีค่าเท่ากับ นี่เป็นแปดสิบเป็นหกสิบนิวตันครับ
ข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายของ episode นี้นะครับ
เขาถามว่า
แป๊บหนึ่งนะครับ ข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายใน episode นี้ครับ จากภาพจะต้องออกแรง E เท่ากับเท่าใดจึงสามารถยกน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมได้ ค่อยๆไล่เส้นเชือกเอานะครับ
เส้นนี้ E คล้องมา ดูดีๆนะครับที่ผมลากเส้นนี้ มันเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดเลยครับนั่นแปลว่าตรงนี้ก็ E ครับตรงนี้ก็ E นี่ก็ E นี่ก็ E ตรงนี้ก็ E ครับ แต่ว่าตรงเส้นสีน้ำเงินนี่ครับตรงนี้มันคือ สอง E ครับ ตรงนี้มันคือ สอง E ครับ ตรงนี้ก็ สอง E ครับ นั่นแปลว่า ถ้าผมอ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่าแรงดึงลงคือ น้ำหนักมวลมวลสองร้อยสี่สิบคูณกับ G คือสิบนะครับเท่ากับ หก E เพราะฉะนั้นแล้ว E เฉยๆเลยมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย หน่วยเป็นนิวตันครับ
Episode นี้จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ